D-Max 4JK คันนี้นะ เป็นเครื่อง 2,500 นะครับ ดูสภาพนะ ว่าสกปรกและดำขนาดไหนนะครับ คันนี้ ตรงปลายหัวฉีดรั่วแล้วแหวนรองหัวฉีดรั่วนะครับ เนี่ยสภาพก็คือมีแรงดันขึ้นมา จากหัวฉีดนะครับ เนี่ยทำให้ พูดง่ายๆว่ามี ไอเสียรั่วพูดง่ายๆเลย แรงดันรั่วขึ้นมา สกปรกมากเลยดำปีเลยเห็นไหม เนี่ยสภาพน้ำมัน เครื่องนี่ดำมากเลยคันนี้ยังไม่เคยทำอะไรนะครับวิ่งไปที่200,000 กว่ากิโลนะครับ ดู ปีก ผีเสื้อ สกปรก ปกจัดเลยคันนี้ เดี๋ยวเราจะ ตั้งวาล์วใหม่นะคันนี้นะเดี๋ยวจะตั้งวาล์ว ทำ reset ใหม่เลยให้ลูกค้า เพราะว่ารถวิ่งมา200,000 กิโลไม่เคยทำอะไรเลยวาล์วยังไม่เคยปรับตั้งนะครับเดี๋ยวจะจัดการให้ใหม่เลยครับคันนี้ อันนี้เป็นหัวฉีด D-Max เครื่อง 4JK1 นะครับ นี่เป็น หัวฉีดเดิมนะ หัวฉีดเดิมนี่ปลายเขา จะบวมแล้วนะบวมแล้วก็ มีอาการรั่ว ไหลกลับไวนะ เราได้ test แล้วนะครับ เราได้ test ไปแล้วนะฮะ ก็ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ จะจัดการนะซ่อมเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าอาการของเขามาคือ มี เสียงเคกนะครับเสียงเคกดังแก๊กแก๊กเวลาสตาร์ทเครื่อง แล้วก็เร่งไม่ออกเร่งไม่ขึ้นนะ เร่งได้อัตราเร่งได้ไม่เต็มตีนพูดง่ายๆไม่เต็มที่นะครับ เวลาเหยียบ รถไม่ไปฮะวิ่งทื่อนะ เดี๋ยวเราก็ จะประกอบกับ ดูว่า ทดสอบดูครับ คันนี้ หลังจากเรา ปรับตั้งวาล์วเสร็จนะเราก็จะถอดท่อ ร่วมไอดีฮะ มาทำความสะอาดนะครับ เพราะว่ามันสกปรกมากนะเราถอดออกมาแล้วมันสกปรกเกินก็เลยจะถอด ท่อร่วมไอดีออกมาทำความสะอาดแล้วก็ อุด EGR ให้ด้วยนะครับสำหรับงานในเคสนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีตั้งวาล์ว เครื่องยนต์ของ D-Max 4JK1 นะครับผม คันนี้วิ่งมาที่ 250,000 กิโลแล้วยังไม่เคยตั้งวาล์วนะ ที่การตั้งวาล์วของเราก็คือ หมุนตำแหน่ง หัวลูกสูบนะขึ้นบนสุดนะ ใน mark ที่ตรงกันหมดนะครับ ในครั้งแรกเลยตำแหน่งจุดระเบิดนะ ก็คือ ก็คือเราจะตั้ง รอบแรกก่อนนะหมุนตำแหน่งรอบแรกได้ปุ๊บ สูบที่1ตั้งไอเสีย ID สูบที่2ตั้ง ID สูบที่3ตั้งไอเสียนะครับ พอเราตั้งเสร็จแล้วนะฮะให้เราหมุนเครื่อง1รอบตาม mark เลย1รอบ ครบ1รอบปุ๊บ ให้เราตั้ง สูบที่4 ID ไอเสีย สูบที่3 ID แล้วก็สูบที่2เป็นไอเสียนะแค่นี้ก็จบแล้วฮะ ตำแหน่งหรือว่า feeler นะตำแหน่ง feeler ที่เราใช้นะคือ 0.15 นะฮะในรถยนต์ D-Max ฮะทั้ง ID ไอเสียเลยครับรุ่นนี้จะตั้งง่ายนะครับผมนะครับให้ดูจะจ่ายเห็นเลยนะว่าสกปรกขนาดไหนนะครับ ท่อรั่วไอดีนะฮะ อันนี้ไม่เคยล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดท่อรั่วไอดีนะ อันนี้ จากสภาพตอนสกปรกนะเมื่อกี้นะ ตอนนี้เราแปรรูปแปรสภาพนะ ไม่ได้เหมือนใหม่เลยครับ เนี่ยจัดวิ้งวิ้งเลยครับ พุดปัดควันไม่ดำแน่นอนนะคันนี้นะ ล้างให้สะอาดขนาดนี้แล้วครับ จั่ว ขาวจั่ว จะยกออกมาดูว่ามันสกปรกขนาดไหนนะ ทำไมถึงต้องทำความสะอาดนะฮะ ตอนนี้เราอุดไปมอเตอร์ก็ทำงานอยู่แต่ถ้ามันเสีย ไฟก็จะเด้งโชว์ฮะฟ้องโค้ดขึ้นมานะฮะตอนนี้นะฮะ ว่ามอเตอร์เสียอะไรเงี้ยแต่เราต้องล้างทำความสะอาดให้มันได้ก่อนครับ ลองยกมาดูครับ เนี่ย ก็ เนี่ยด้านในก็สกปรกนิดหน่อยนะฮะไม่เยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ทำความสะอาดแล้วประกอบกลับเข้าไปนะครับต้องเช็คก่อนนะก่อนที่จะประกอบทุกครั้งนะครับ บางทีอาจจะสกปรกอยู่เราก็ต้องทำความสะอาดให้อันนี้ ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่แล้วก็จะล้างทำความสะอาดประกอบกลับเข้าไปนะครับ คันนี้นะเราจัดระบบน้ำมันใหม่นะเดี๋ยวฉีดล้างถัง ทั้งภายในภายนอกเลยครับ แนะนำลูกค้าล้างถังน้ำมันด้วยนะคันนี้นะเราจะดูเช็คดูปั๊มติ๊กข้างในด้วยครับ ว่าเสียหรือเปล่าครับผม เอายกมาดูครับล้างเป่าทำความสะอาดเสร็จแล้วอันนี้ ภายนอกนะเดี๋ยวดูภายในกัน โอ้โห อันนี้เห็นความเครอะชัดเจนเลยครับ นะ ชัดเจนนะครับ ดำมากฮะดูฮะ ลองคว่ำออกมาดูครับ อ๋ออันนี้คว่ำก่อนโอ้โหเป็นก้อนๆเลยเอามือลูบดูดิ มือลูบแล้ว สกปรกมากนะครับวันนี้ 250,000 กิโลยังไม่เคยทำอะไรนะคันนี้นะ ทำความสะอาดระบบน้ำมันทั้งเชื้อเพลิงทั้งระบบนะครับ อันนี้นะคือสภาพ กล้อง ถังพักน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับโซล่านะครับดูสภาพคันนี้ครับ โอ้โหสุดเลยสุดเลยครับ เดี๋ยวเราจะเช็ค ปั๊มติ๊กดูฮะว่าจะเสียไหมฮะต้องเทสดูก่อนครับ สกปรกมากครับ เย้ ดูสภาพตอนแรกที่มานะกับตอนนี้เราล้างทำความสะอาดใหม่ให้แล้วนะครับ นะ ชัดเจนครับ จัดจบงบไม่บานปลายครับผม อันนี้เราทำความสะอาดให้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ลิ้นปีกผีเสื้อครับ แล้วก็ มอเตอร์ EGR นะมอเตอร์ EGR เราก็ทำความสะอาดด้านใน แล้วก็ลูกค้า สั่งให้ปิด สเต็ปมอเตอร์ EGR นะครับ แล้วก็ท่อร่วม ID นะ แป๊บทางเดินน้ำมันนะ เราก็ทำความสะอาดเป่าล้างให้ใหม่แล้วนะครับ อันนี้ ชุดนี้เขาเรียก ล้าง ท่อร่วม ID นะอุด EGR นะฮะ ทำควบคู่กันไปนะ สำหรับ ลูกค้าท่านใดนะที่ไม่ต้องการอุดนะก็ได้ฮะ อุดก็ได้ฮะเราจัดการให้ครับ สำหรับผลดีกับผลเสียมันก็ต่างกันนะ ผลดีในการ อุด EGR ก็คือรถก็พูดง่ายๆว่า เดนทิ้งออกไปทางท่อไอเสียเลยนะดันออกไปเลยนะท่อไอเสียออกไปเลยฮะ ไม่ต้องนำกลับมาใช้ใหม่ฮะก็ดีสำหรับรถยนต์แต่ผลเสียก็ คือ ทำให้อากาศเป็นพิษ มลพิษก็เยอะขึ้นนะฮะ รักตัวเองรักรถก็แล้วแต่คำนวณเอานะฮะลูกค้านะเราก็แนะนำได้เท่านี้ครับ ขันอัดหัวฉีดเราก็ต้องใช้ ด้ามปอนขันนะใช้แรงขันที่ เหมาะสมนะฮะ ตามสเปคของเขาเลยนะ ในรถรุ่นนั้นๆนะจะมีแรงขันบอกอยู่นะฮะ ตามสเปคเลยครับ เมื่อเรา ตั้งวาล์ว ขันอัดหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ฝาวาล์วเข้าไปนะครับ ขันเช็คน็อตให้เรียบร้อยทุกตัวนะครับ ยางฝาวาล์วเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่า คันนี้มาซ่อม รั่วทุกจุดนะฮะตั้งแต่หัวฉีดยัน ฝาวาล์วทำใหม่หมดนะฮะคันนี้ ยางฝาวาล์วเปลี่ยน ใหม่หมดครับ ทุกจุดที่เราเลือกมานะฮะที่เป็นพวกซีลนะฮะ ครับสำหรับ D-Max คันนี้นะเราประกอบ เสร็จหมดแล้วอะที่เลือกมาแต่เราจะแนะนำ ต่อไปคือวิธี คร่อมสาย ปั๊มเชื้อเพลิงนะฮะ เพื่อให้น้ำมันมารอที่ปั๊ม SV valve ฮะเวลาสตาร์ทจะได้ ระยะที่สั้นขึ้นนะไม่ยาวมากครับ คันนี้นะเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เรา จัดจบทั้งระบบฮะระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะ โดยการต้องทำตั้งแต่หัวฉีดฮะ ตั้งแต่หัวฉีดเครื่องยนต์ปรับเช็ค ตั้ง จูนใหม่นะฮะให้เรียบร้อยแล้วฮะ ตั้งแต่วาล์วนะ ตั้งวาล์วให้เสร็จล้างท่อร่วมไอดีล้างท่อ EGR ล้าง EGR นะฮะ แล้วก็อุด EGR นะครับผม ล้างถังน้ำมันนะตอนนี้ล้างถังน้ำมันด้วยนะแล้วก็เปลี่ยน ถ่ายน้ำมันใหม่เลยเพราะน้ำมันเนี่ยสกปรกมากนะตอนนี้ สกปรกมากเปลี่ยนกรองเชื้อเพลิงให้นะตอนนี้เสียงเครื่องนี่ ดีแล้วฮะ เราวิ่งทดสอบมาแล้วนะคันนี้นะทำเสร็จเราวิ่งทดสอบมาแล้วฮะ ตอนนี้วิ่งกระฉูดเลยครับวิ่งปูดปาดเลยควันก็ไม่ดำนะ ตาเร่งดีมากครับ